ที่องค์การบริหารส่วนตำบลรำนารายณ์ อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี นายณรงค์รัตน์ ม่วงประเสริฐ ผู้ช่วยเลขาธิการสภาเกษตรกรแห่งชาติ เข้าร่วมประชุมสภาเกษตรกรจังหวัดกลุ่มภาคกลาง ยี่สิบหก จังหวัด ครั้งที่ หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีนายทรงพล พูลสวัสดิ์ ประธานสภาเกษตรกรจังหวัดอ่างทองเป็นประธานในการประชุม ซึ่งผู้ช่วยเลขาธิการสภาเกษตรกรแห่งชาติ ได้ใช้โอกาสนี้รับฟังข้อมูลต่างๆจากหัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกร และเจ้าหน้าที่จังหวัดกลุ่มภาคกลาง ยี่สิบหก จังหวัด เพื่อจะได้นำไปเสนอให้ผู้บริหารสำนักงานสภาเกษตรกรแห่งชาติ ใช้ในการประกอบการพิจารณา การวางแผนการขับเคลื่อนงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และได้ให้แนวทางการขับเคลื่อนงานสำหรับสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดกลุ่มภาคกลาง ยี่สิบหก จังหวัด ให้เป็นไปตามแนวทางนโยบายของสำนักงานสภาเกษตรกรแห่งชาติและสอดคล้องกับนโยบายภาครัฐ เพื่อประโยชน์ของเกษตรกรอย่างสูงสุดต่อไป
ครับวันนี้สภาเกษตรกรจังหวัดกลุ่มภาคกลางนะครับซึ่งประกอบด้วยสมาชิกนะครับมีประธานสภาเกษตรกรจังหวัดยี่สิบหกจังหวัดแล้วก็หัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดทั้งยี่สิบหกจังหวัดนะครับรวมถึงน้องๆพนักงานนะครับได้มาประชุมร่วมกันนะครับเรามีแนวคิดอย่างนี้ครับว่าการขับเคลื่อนงานเนี่ยนะครับไม่สามารถเดินได้ด้วยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับในส่วนของทั้งสภาเกษตรกรจังหวัดและก็สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดเนี่ยต้องเดินไปพร้อมๆกันต้องเดินร่วมกันนะครับวันนี้มีประเด็นหลักๆสำคัญที่ที่เราจะต้องขับเคลื่อนร่วมกันเนี่ยก็คือเรื่องของทรัพยากรธรรมชาตินะครับซึ่งเป็นฐานในการที่ ของการผลิตทางการเกษตรทั้งหมดโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในเรื่องของที่ดินนะครับสิทธิในที่ดินทำกินของพี่น้องเนี่ยเป็นเรื่องที่เรานั่งคุยกันครึ่งวันนะครับและอีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของน้ำนะครับการจัดการจัดจัดสรรทรัพยากรน้ำสองเรื่องเนี่ยนะครับเป็นฐานที่สำคัญที่สุดครับในการผลิตถ้าเราสามารถที่จะจัดการเรื่องพวกนี้ได้โดยให้พี่น้องเกษตรกรของเราเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมกับภาครัฐในการบริหารจัดการตรงนี้ก็จะสามารถแก้ไขปัญหาเรื่องอื่นๆนะครับสภาเกษตรกรเราสามารถที่จะเป็นพลังเล็กๆพลังหนึ่งนะครับในการที่จะขับเคลื่อนกระบวนการตรงนี้นะครับก็ขออนุญาตนะครับที่จะฝากเรื่องพวกนี้ไว้ว่าในอนาคตอันใกล้เนี่ยวันนี้เหมือนเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆนะครับเราคงต้องใช้เวลาร่วมกันอีกยาวนานพอสมควรนะครับที่จะขับเคลื่อนเรื่องพวกนี้ซึ่งเป็นปัญหาที่สั่งสมมาอย่างยาวนานครับขอขอบพระคุณครับ